สวัสดีค่ะ แพมจาก First Financial Security นะคะ แพมขอขอบคุณลูกค้าทุกๆรัฐนะคะ ที่สนใจให้แพม quote ราคา และวางแผนการเงินกับแพมนะคะ และในวันนี้นะคะ แพมมีเรื่องสำคัญนะคะ ที่จะมาบอกเล่านะคะ ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองได้ฟังกันค่ะ เพราะวันนี้นะคะ แพมมีเคสตัวอย่างนะคะ ที่แพมเพิ่งได้วางแผนการเงินไปนะคะ นั่นก็คือเด็กผู้หญิงอายุ 3 ขวบนะคะ พ่อแม่อยากเก็บเงินให้ลูกนะคะ วันละ 7 เหรียญนะคะ ก็เฉลี่ยเดือนละ 211 เหรียญนะคะ คุ้มครองลูกไปถึงตลอดชีวิตนะคะ และส่งอยู่ที่ 15 ปีค่ะ บริษัทนะคะก็คุ้มครองชีวิตนะคะ ที่ทุนประกัน 1 ล้านเหรียญนะคะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 33 ล้านบาทค่ะ โดย 15 ปีนะคะ ลงทุนไปทั้งหมด 37,950 เหรียญค่ะ จากนั้นนะคะก็ไม่ต้องส่งนะคะ บริษัทก็จะคุ้มครองเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปตลอดชีวิตนะคะที่ 120 ปีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพออายุ 19 นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จะมีเงินในบัญชีนะคะอยู่ที่
บริษัทนะคะก็เหรียญ
41,500 ก็จะนำเงินของเรานะคะ ไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกานะคะ ที่เรียกว่า S&P 500 นะคะ และพอได้ผลกำไรกลับมานะคะ ก็กลับมาให้เราอยู่ที่ 6-7% ค่ะ เงินต้นนะคะที่คุณสะสมไว้นะคะ ก็จะปลอดภัยจากการผันผวนของตลาดค่ะ Tax Defer นะคะ และยังมี Downside Protection นะคะที่ 0% floor ด้วยค่ะ โดยอ้างอิงให้ผลตอบแทนอยู่ที่ 6-7% นะคะ อีกทั้ง Death Benefit นะคะ ก็สามารถเติบโตตามระยะเวลาที่เราเก็บออมด้วยค่ะ ยังมีแอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เช็คว่าเรามี cash value เท่าไหร่นะคะ เรามีเงินสะสมในบัญชี และเราเปลี่ยนเลื่อนวันชำระเงิน หรือสามารถถอนเงินออกมาได้ด้วยตัวเองค่ะ เหมือนเรามีธนาคารเป็นของตัวเองเลยนะคะ แบบประกันที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแบบประกันที่เรียกว่า Index Universal Life นะคะ หรือว่า IUL นะคะ
เราเริ่มต้นออมวันละ 7 เหรียญนะคะ เดือนละ 211 เหรียญนะคะ ทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะคะ เรามาดูพลังของดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนะคะ ในอายุที่ 69 ปีนะคะ จะมีเงินเก็บอยู่ที่ 852,171 เหรียญนะคะ อายุ 74 ปีนะคะ จะมีเงินเก็บทบต้นทบดอกนะคะ อยู่ที่ 199,999 เหรียญนะคะ อายุ 79 ปีนะคะ จะมีเงินเก็บอยู่ที่ 1,376,146 เหรียญนะคะ อายุ 84 ปีนะคะ จะมีเงินเก็บทบต้นทบดอกนะคะ อยู่ที่ 1,640,462 เหรียญนะคะ และ Net Death Benefit นะคะ ก็เติบโตเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงอายุที่ 120 ปีทางนะคะ
และในระหว่าง
ที่เราชำระเบี้ยนะคะ เป็นเวลา 15 ปีนะคะ บริษัทก็ยังให้ความคุ้มครองในเรื่องของ living benefit ด้วยนะคะ ซึ่ง living benefit นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตนะคะ เราก็สามารถเคลมเงินออกมาใช้ในการรักษาตัวได้ค่ะ อย่างเช่น terminal illness นะคะ โรคที่แพทย์ระบุว่าเราจะเสียชีวิตภายใน 24 เดือนนะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึง 1,450,160 เหรียญนะคะ chronic illness นะคะ โรคที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเอง 2 ใน 6 อย่างนะคะ ได้แก่กินเดินอาบน้ำขับถ่ายแต่งตัวเข้าน้ำทานอาหารเองไม่ได้นะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึงเดือนละ 25,074 เหรียญนะคะ Critical illness นะคะหรือโรคร้ายแรงนะคะ 13 โรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ผ่าตัดหลอดเลือดแดงใหญ่ของหัวใจ โลหิตจางจากภาวะไขกระดูกฝ่อ ตาบอดสองข้างนะคะ โรคมะเร็งต่างๆนะคะ โรคพันธุกรรมเกี่ยวกับปอดและทางเดินอาหาร กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือฝ่อจากภาวะเซลล์ประสาทเสื่อม โรคไตวายระยะสุดท้ายนะคะ ภาวะหัวใจวาย การเปลี่ยนถ่ายลิ้นหัวใจ การปลูกถ่ายอวัยวะสำคัญ โรคเสื่อมของเซลล์ประสาทสั่งการ โรคหลอดเลือดสมองตีบตันแตกหรือฉีกขาดนะคะ และภาวะหัวใจหยุดเต้นฉับพลันนะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึง 1 ล้านเหรียญเลยนะคะ และ critical injury นะคะ ก็คือโรคอุบัติเหตุนะคะ ร้ายแรงถึงอาการถึงขั้นโคม่าอัมพาตนะคะ สามารถเคลมได้ up to ถึง 1 ล้านเหรียญนะคะ อีกทั้งบริษัทนี้นะคะยังให้ความคุ้มครองในโรคของอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ ที่วงเงิน 1,273,596 เหรียญค่ะ
หากคุณเป็นพ่อแม่ที่อยากวางแผนให้ลูกของคุณอย่างมืออาชีพ สามารถทักเข้ามาสอบถามแพมได้นะคะ แพมยินดีให้คำปรึกษาตามงบประมาณที่ลูกค้ามีค่ะ เพราะความรักของเราในวันนี้จะเป็นความมั่นคงของเขาในอนาคตค่ะ หากคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะคะ แพมรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แพมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ